ดีค่ะเพื่อนๆธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เรามาทำแรนดอมเขาอยากให้คุณรอหรือต้องการปล่อยให้คุณไปการพยากรณ์ของเรานะคะไม่จำกัดระยะเวลาในการรับชมนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่การพยากรณ์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่สำหรับเพื่อนๆคนใดนะคะสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้ผ่านช่องทางภายใต้คลิปนี้และขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี30วันหากเพื่อนๆชอบประทับใจสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะสำหรับธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เขาอยากให้คุณรอหรือต้องการปล่อยให้คุณไปค่ะธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎสำหรับการดู คำทำนายนะคะแนะนำให้ดูลัคนาเป็นหลักแล้วก็ดูราศีประกอบนะคะ วันที่เกิดนะคะอยู่ภายใต้คลิปนี้นะเชื่อมโยงแบบโหราศาสตร์ไทยหรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตกเอาที่เพื่อนๆสบายใจนะคะ มาเปิดไพ่กันค่ะ เขาอยากให้คุณรอหรือต้องการปล่อยให้คุณไปเดี๋ยวขอเช็คพลังงานความรู้สึกของเขาก่อนนะสำหรับธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณธาตุน้ำเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณ Devil Devil ราชินีดาบ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ห้าไม้อ่ะ อู้ Tower มีเรื่องทะเลาะกันหรือเปล่า แล้วก็มีไพ่2เหรียญแล้วก็น่าจะ ห่างกันไปแล้วหลังจากที่เราปะทะคารมกัน หรือถ้าบางความสัมพันธ์หนักสุดอาจจะมีการใช้กำลังเกิดขึ้นไหม บางความสัมพันธ์เท่านั้นนะอาจจะมีเรื่องความรุนแรงในความสัมพันธ์เข้ามานะคะหรือถ้ามันไม่ได้แบบ หนักถึงขั้นแบบ เราใช้กำลังกันกวางมองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของคำพูดการอยากเอาชนะ หรือการทำให้กระทบจิตใจแล้วก็ความรู้สึกอะ มันมีอะไรที่พังลงอะ Tower ความสัมพันธ์ที่มันเคยหนักแน่นอะที่มันเคยมั่นคง มันพังลงมาแบบ มันยากอะที่จะเก็บชิ้นส่วนนะคะเอาไปซ่อมแซมให้ทุกอย่างมันเหมือนเดิม คือตอนนี้ความรู้สึกเขาคือโกรธคุณมากเลยธาตุน้ำมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ นะคะ แล้วก็ เหมือนอยากจะเอาชนะคุณด้วย มันจะมีการแก้แค้นเกิดขึ้นไหมเนี่ย เขารู้สึกว่าเขายอมไม่ได้อะ หรือว่ามันจะมีการเอาคืนกันทีหลังไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าไพ่อะมันฟ้องแบบนั้นนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวขอดู Tower หน่อยแล้วกัน เขาสั่นคลอนกับคุณเยอะมากความรู้สึกตอนเนี้ย และเขาก็พยายามจะควบคุม อารมณ์ของตัวเองอะให้อยู่ในกรอบที่มันไม่แสดงออก ในเชิงที่ อยากจะทำอะไรใส่คุณหรืออยากจะ action อะไรในแบบที่มันแบบเป็นด้าน dark ของเขาอะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ Tower คืออะไรคะ Hierophant คือตอนนี้เขาพยายามใช้ธรรมะนะคะควบคุมจิตใจตัวเองควบคุมจิตใจด้านมืดของตัวเอง มีไพ่เด็กถือเหรียญ แล้วก็มีไพ่6ไม้เท้าเหมือนเขาพยายามหนีจากความหงุดหงิดหนีจากความรู้สึกไม่ดี เพื่อที่จะไปอยู่กับตัวเองให้มากๆหรือพยายามที่จะประคับประคองอารมณ์ของตัวเองไม่ให้มันแสดงออกมาในแบบที่ มันจะทำให้ความสัมพันธ์แย่ไปมากขึ้น นะคะ มันเหมือนต้องให้เวลาเขาอะ แต่ดูเหมือนเขาโกรธคุณมากเลยอะไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น <chuckles> นะคะโอเคเดี๋ยวเราต้องดูไพ่กันไหมว่าเขาโกรธคุณเรื่องอะไรอะแต่ว่ามันเป็นความโกรธที่รุนแรงนะเหมือนแบบเป็นเรื่องที่แบบ รับไม่ได้อย่างเงี้ยหรือมันมีเรื่องความขัดแย้งเรื่องทะเลาะกัน ที่เราอาจจะใช้คำพูดความรุนแรง นะคะ คือคำพูดอะบางทีมันอาจจะเปลี่ยนความรู้สึกของคนหนึ่งคนได้เลย และคำพูดของธาตุน้ำบางคำก็อาจจะไปเปลี่ยนความรู้สึกของเขาหรือเปล่า นะทำให้เขารู้สึกโกรธแต่บางกรณีอย่างที่บอกไปอ่ะบางกรณีอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันถึงขนาดแบบใช้ความรุนแรงก็ได้นะ นะคะแต่ว่าทีเนี้ย Tower มานะคะไพ่พระเด็กเหรียญแล้วก็6ไม้แต่ว่าบางความสัมพันธ์น่ะ คือเหมือนอยากจะแสดงออก ไปในแบบที่มันเป็นสายมืดๆอ่ะแต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะไม่ทำก็ได้นะ อาจจะเป็นแค่การทำร้ายกันด้วยการใช้คำพูดและการสื่อสาร ที่ทำให้ความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่ง ตายด้าน <chuckles> ประมาณนั้น โอเค มาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะ10ไม้เท้า เหนื่อย ความเอาแต่ใจในเรื่องของอารมณ์2ถ้วย ก็มาจากความรักอะแต่เป็นความรักที่กดดันเป็นความรักที่ฝ่ายหนึ่ง เสียสละมากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามมากมีการให้มากแล้วก็มีไพ่เด็กดาบแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องของการทวงบุญคุณกันหรือเปล่า มันมีการให้อะแต่ว่ามันเป็นการให้ที่ อีกฝ่ายหนึ่งพยายามจะเอาสิ่งนั้นมาควบคุมอีกคนหนึ่งแบบนี้ไหม บางทีบางคนนะ สร้างวิถีของการให้ไว้อะ เพื่อเอาความดีตรงนั้นน่ะ มาเป็นการทวงบุญคุณในภายหลัง มันอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ไหมดูจากไพ่อะถ้ามันเป็นแบบนั้นมันจะเป็นความรักที่ไม่บริสุทธิ์เลย มันจะกลายเป็นความรักที่ดูเหมือนเอาการให้มาเป็นอำนาจในการควบคุมกับอีกคนหนึ่งหรือเปล่า นะคะ เนี่ยไพ่มันสื่อถึงการให้ ให้มันมีการแอบแฝงด้วยการหวังผล ในอนาคตข้างหน้า แล้วสิ่งนั้นมันก็เกิดขึ้นแล้วไหม เนี่ย Devil ราชินีดาบเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเอากฎของการให้มาเป็นอำนาจควบคุมกับอีกฝ่ายหนึ่งอะมันเป็นการให้แบบไม่ได้มีความบริสุทธิ์ใจ ประมาณนั้น ขอดูไพ่6เหรียญค่ะ6เหรียญนะคะ6เหรียญมาบอกอะไร6เหรียญมาบอกไพ่ The Fool การให้ที่อยู่บนความเสี่ยง เป็น partner ธุรกิจอย่างเงี้ยหรอ partner ในเรื่องของผลประโยชน์หรือบางคนมีความขัดแย้งกันในเรื่องของผลประโยชน์หรือเปล่าเนี่ย จากไพ่เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองนะคะบางความสัมพันธ์นะ บางความสัมพันธ์ก็ขุดความดีกันขึ้นมาโอ้โหเอามาเป็น ราคาของการตอบแทนอะ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเรียกร้องในเรื่องของการตอบแทนบุญคุณอะไรแบบนี้มา มันน่าจะเป็นการสื่อสารนะคะแล้วก็ ความอยากเอาชนะซึ่งกันและกันด้วยเนี่ยจากไพ่เดี๋ยวดูหน่อยนะคะว่า คุณรู้สึกยังไงกับเขาธาตุน้ำตัวคุณอะรู้สึกยังไงกับเขา โอ้9ดาบมาเลย ความเครียดความคิดมากความวิตกกังวลเขาได้ Devil เนาะ Devil คือการผูกมัดน่ะ การผูกมัดหรือการกักขัง ราชินีดาบมาอีกมีความกดดันมาอีก ความเอาแต่ใจ นะคะ นี่5ไม้เท้านี่ ความรุนแรงการทะเลาะนะคะ Tower มานี่ มีความโกรธหรืออะไรที่มันไม่เป็นไปดั่งใจเขาก็จะโกรธคุณ เนี่ยถ้าดูจากไพ่2ใบนี้แล้วก็มาดูจากไพ่คุณธาตุน้ำเหมือนคุณโดนกดดันอะไรสักอย่างเพราะมันเป็นไพ่9ดาบมานะคะเขาน่าจะเป็นสาย dark อะดูท่าแล้วอาจจะเป็นเอาความ dark มาใช้กับคุณไหมเอาการผูกมัดการยึดติด หรือการควบคุม มาใช้กับคุณทำให้คุณรู้สึกเครียด9ดาบ ทำให้คุณรู้สึกคุณไม่มีทางเลือกอะไรไหม เดี๋ยวดูซิ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ธาตุน้ำรู้สึกยังไงอะ10เหรียญแน่เนี่ยมีเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือในเรื่องของ partner ธุรกิจก็ได้นะในเรื่องของครอบครัว ความรับผิดชอบหน้าที่หรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ ราชาถ้วยนะคุณรู้สึกยังไงกับเขา ที่ผ่านมาก็เป็นฝ่ายยอมไหมล่ะธาตุน้ำ แล้วก็มีไพ่ The Star คุณรู้สึกยังไงกับเขาหรอ มันเหมือนแบบจำใจจะต้องยอมเขาปะเพราะเขาอาจจะมีผลประโยชน์อะไร สำหรับเราหรือมี เขาเรียกว่ามีกฎกติกา หรือสัญญาอะไรบางอย่างที่มันผูกติดเอาไว้บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัวกฎหมาย หรือสิ่งที่มันทำร่วมกันน่ะที่เรารู้สึกว่าต่อให้คุณจะเครียดหรือคุณจะรู้สึกกดดันแค่ไหนคุณก็ออกจากตรงนี้ไม่ได้ นะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณปฏิเสธไม่ได้ ปฏิเสธความรับผิดชอบปฏิเสธหน้าที่ไม่ได้ นะคะมันก็เลยเป็นการจำยอมอะเหมือนจำยอมที่จะอยู่ภายใต้อำนาจนี้นะแต่ถามว่าอยากอยู่ไหมก็ไม่อะ ก็ไม่ได้ไม่ขนาดนั้นมันเป็นความจำเป็นที่คุณจะต้องอยู่ก็แล้วกัน นะคะจะเป็นลักษณะแบบนั้น เดี๋ยวมาดูซิว่า เขาจะ take action ยังไงกับคุณธาตุน้ำหลังจากนี้เขาจะ take action ยังไงกับคุณคะ เด็กไม้เท้า Hermit 1เหรียญ4ดาบ เขาจะ take action ยังไงกับคุณหรอ แล้วก็มีไพ่ The Moon เขาไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกเราด้วยเนาะนึกจะทำอะไรก็ทำไหมอะ ไม่ค่อยเห็นความสำคัญในเรื่องจิตใจของเราด้วยนะคะว่าเราจะรู้สึกยังไง มันมองได้ว่าเขาอะเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง แล้วเขาอาจจะมีความคิดหรือชอบคิดแทนอะอารมณ์เหมือนชอบคิดแทนคุณว่าถ้าคุณทำอย่างนี้อย่างนั้นแล้วมันจะดีกับตัวคุณนะซึ่งคุณไม่ชอบเลยซึ่งบางอย่าง เขาก็ไม่เคยปรึกษาคุณเลยว่าคุณโอเคไหม กับสิ่งที่เขาต้องการให้เราทำประมาณนี้ นะคะ คือความรักมันต้องอยู่ด้วยความเข้าใจเนาะ แต่ความรักอะในความสัมพันธ์เนี้ยกวางมองว่ามันมีการให้กันแต่มันเป็นการให้ที่เหมือนกับ เป็นการทวงบุญคุณหรือเอาการให้นั้นมาเป็นอำนาจเพื่อกดให้อีกคนหนึ่ง นะคะรู้สึกกดดันแล้วมันเหมือนเป็นกับดักอะมันเหมือนเป็นหลุมพรางที่จะ ควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งให้ทำตามใจตัวเองได้ไง เหมือนกับลงทุนไว้ก่อนอย่างเงี้ยลงทุนไว้ก่อนเพื่อที่จะเข้าไปควบคุมหรือ เหมือนกับไป ยึดอำนาจของอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อไม่ให้เท่าเทียมกับเราอะ เข้าใจเปล่าความสัมพันธ์นี้ความรักนะคะมันต้องมีการเท่าเทียมกันใช่ไหมการเท่าเทียมกันนี่ไม่ต้องไปนับนะว่าใครให้มากกว่าใครถ้ามันมีการนับแบบนั้นเกิดขึ้นน่ะมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะกวางมองว่าการให้อะมันจะต้องเป็นเจตนาที่เราให้แล้วอยากให้ฝ่ายตรงข้ามมีความสุขมันคือการใส่ใจเข้าใจเปล่ามันคือรายละเอียดเป็นเรื่องของความใส่ใจแต่ในความสัมพันธ์เนี้ยมันมองเป็นเรื่องของบุญคุณน่ะมันเป็นเรื่องของการนับเลยว่าใครให้มากกว่าใครแบบนั้น เฮ้ยความรักแบบนี้เหนื่อยนะ คือเราไม่สามารถเอามาวัดเป็นมูลค่าได้เข้าใจเปล่า มันเป็นเรื่องของคุณค่านะคะคุณค่าทางใจ แต่เหมือนธาตุน้ำโดนเหมือนแบบเป็นการนับเลยอะ เป็นนับตัวเลขเลยอย่างงี้ไหมอะธาตุน้ำ เฮ้ยมาดูกันนะคะ มาดูกันซิว่า เวลาที่เขาคิดถึงคุณน่ะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณบ้างธาตุน้ำ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับธาตุน้ำบ้างคะเนี่ย 9เหรียญ 7เหรียญเนี่ยเห็นปะ ทำไมเขาถึงมองเป็นเรื่องของการลงทุนน่ะ คือมองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ไปแบบนั้นมากกว่า มองเป็นเรื่องของความคุ้มค่าความเสี่ยง คือมีการทุ่มเทอาจจะเป็นการทุ่มเทด้วยการจีบอย่างเงี้ย หรือการให้ แต่การให้ของเขาคือเขาก็ต้องการสิ่งตอบแทนในแบบที่เขารู้สึกอยากได้ด้วยนะธาตุน้ำ เป็นสิ่งที่เขาต้องการการตอบแทนในแบบที่เขาเลือกเอง แต่เราไม่มีสิทธิ์เลือกเข้าใจปะ บางทีเราอยากให้อะไรใคร อย่างเงี้ยเราให้เราตั้งใจให้ด้วยใจ แต่เขาดันมีช้อยในใจว่าเขาอยากได้อะไร แล้วก็อาจจะเอาตรงนั้นอะมาควบคุมเรา และให้เราทำในสิ่งที่เขาต้องการ ให้เราทำในสิ่งที่เขาอยากได้ แบบนี้มันได้ด้วยเหรอ เหมือนเราจะให้ของขวัญใครสักคนเนี่ย หรือให้อะไรใครสักคนเนี่ย คือ เราให้ด้วยใจเราต้องเป็นฝ่ายเลือกเองหรือเปล่า ไม่ใช่ให้เขาเลือก นอกจากเนี่ยเราจะต้องแบบเป็นฝ่ายให้เขาเลือก ถ้าเรามีเจตนาที่จะให้เขาเลือกนั่นมันอีกอย่างนึง แต่นี่คือเขาส่งช้อยให้เราเลยปะ มันก็จะไม่ใช่ความรักที่ดีนะ แบบเนี้ย เอาจริงๆ มันจะเป็นการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์มากเกินไปไหมล่ะ คือคนเรารักกันมันไม่จำเป็นจะต้องแบบขนาดแบบโหเอามาคิดเป็นตัวเลขใหญ่โตมโหฬารไหม 3ไม้เท้า อ่ะ แล้วก็มีไพ่5เหรียญ เขาก็มีความคิดว่าเขาทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้ เหมือนเขาเป็นฝ่ายพยายามมาแหละ เขาอาจจะคิดว่า เขาอะเป็นฝ่ายพยายามที่จะทำทุกอย่างให้คุณเลยนะ แต่ไอ้ความพยายามของเขาอะ เขาก็ได้รับการตอบแทนจากเราหรือเปล่า เราก็มีการตอบแทนกลับไป แต่การตอบแทนของเราอะ ที่ให้เขากลับไปอะ เขาอาจจะไม่เก็ต หรือเขาอาจจะรู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่ให้กลับไป เขาอาจจะอยากได้อะไรมากกว่านี้ไหม นะคะ มันก็เลยเอามาเปรียบเทียบ แล้วทำให้เขารู้สึกว่า เราอะไปเอาเปรียบเขา แต่ถ้าความรักมันเริ่มอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกอะ ถ้ามันเริ่มจากการที่มีความคิดใครให้มากกว่าใครอะ หยุดซะนะความสัมพันธ์แบบเนี้ย การที่เราให้อะไรใครคนคนหนึ่งอะ เราไม่ต้องไปคิดเลยค่ะ ถ้าสิ่งนั้นเราเป็นคนให้เองเขาไม่ได้ร้องขอ หรือตัวคุณเองคุณก็ไม่ได้ร้องขอให้เขามาให้คุณนี่ แต่มันมีความรู้สึกที่บริสุทธิ์ว่าเนี่ยมันคือการให้แล้วเราจะไม่มีโอกาสเสียดายในภายหลัง ฉะนั้นก่อนที่เราจะให้อะไรใคร หรือใครจะให้อะไรเรา ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณฝั่งเขา จงคิดดีๆ ว่าสิ่งที่เราทุ่มเทไปอ่ะ มันจะไม่เอาสิ่งนั้นอ่ะมาพูดหรือมาถากถางกันนะคะ ถ้ามันเป็นแบบนั้น ถ้ามันมีกลิ่นอะไรแปลกๆตั้งแต่แรกในความสัมพันธ์ถอยออกมาซะ อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นธรรมชาติของความจริงๆของความจริงที่เราไม่ควรไปมองอะไรให้มันโลกสวยนะคะ ความรักที่วัดกันด้วยมูลค่า หรือการมานั่งนับอะฉันให้มากกว่าเธอ เธอให้มากกว่าฉันอะอยู่คนเดียวดีกว่า ดูแลตัวเองให้ดี นะคะ เอาสิ่งตรงนั้นมาให้มา support ดูแลตัวเองดีกว่า และถ้าเขานับขนาดนั้นอะ ทำไมเขาไม่เอาทุกอย่างที่เขามีไปดูแลตัวเอง เอามา support เราทำไม นะคะ มาดูซิ ตัวธาตุน้ำ คุณมีการ action กลับไปหาเขายังไงบ้าง คุณมีการ action กลับไปหาเขายังไงบ้าง มีไพ่2ดาบเนาะ คุณยังไงคะเนี่ย7ถ้วย มันเกิดการทบทวนแล้วอะเกิดการทบทวนเรื่องราวต่างๆนะคะ นี่3ดาบรู้สึกเสียใจอะ รู้สึกเจ็บเสียใจ เรามีความรู้สึกว่าทำไมเขาถึงมองแค่ความดีของตัวเองอย่างเงี้ยแต่ทำไมเขาถึงแบบไม่มองเข้ามาที่เราบ้างว่าคุณเองก็เสียสละเหมือนกัน แล้วก็มีไพ่ The Wheel of Fortune คือเวลาที่ผ่านมามันเหมือน คุณเองก็ไม่ได้แฮปปี้ กับเขานะคะมันเป็นเรื่องของการยอมอะหรือตัวธาตุน้ำคุณอาจจะเป็นฝ่ายยอมเขาเยอะมากๆด้วย คุณรู้สึกว่าคุณก็ยอมเขานะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้มีการยอมคุณยอมแม้กระทั่งไม่ให้ตัวเองมีความสุขเลยอะกับความสัมพันธ์เนี้ยคือคุณทำให้เขามีความสุขอยู่ฝ่ายเดียว3ดาบนะคะ มีไพ่ Magician เข้ามาเนาะ มันทำให้เราโตขึ้นไหมเนี่ยมันอยู่ในจุดที่คุณไม่โอเคแล้วเหมือนแบบว่าความรู้สึกมัน ไม่อยากไปต่อแล้วเปล่า มันเหนื่อยอะ เราอาจจะมองว่ามันเสียเวลา เสียโอกาสที่ดีในชีวิตอะ หรือบางความสัมพันธ์นะมันยืดยาวแล้วพอคุณทบทวนหรือพิจารณากลับไปอะมันทุกข์มากกว่าสุขไหม ไอ้ช่วงเวลาความสุขมันมียังไงมันก็มีนะคะแต่มันไม่ได้มากกว่าความทุกข์ในตอนเนี้ยในใจของคุณเลยมันมีแต่ความเจ็บปวดนะคะมัน เหมือนเราไม่ค่อยได้เป็นอิสระเท่าไรกับชีวิต ซึ่งคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกเองได้นะ แต่มันกลับกลายเป็นว่าการผูกมัดเนี้ยมันทำให้คุณน่ะไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลยเปล่า มันก็จะเป็นลักษณะนั้น มาดูกันนะธาตุน้ำเขามีโอกาสที่จะกลับมาไหม มาดูซิเขาว่าจะกลับเข้ามาในชีวิตเราไหม อัศวินถ้วยคิดว่ากลับ โอ๊ยกลับมาแน่นอนธาตุน้ำ มีโอกาสกลับมานะคะกลับมาสื่อสารกลับมาพูดคุย สี่เหรียญเขายังหวงความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับยังมั่นใจในตัวเองว่า เขาสามารถที่จะโน้มน้าวให้คุณกลับมาได้อะอาจจะเป็นในเรื่องของการให้ผลประโยชน์ หรือเป็นการนำเสนออะไรสักอย่างหนึ่งอะเพื่อให้คุณนั้นน่ะกลับมาอยู่ในจุดนี้กับเขาแต่คิดว่าธาตุน้ำคุณไม่น่าจะกลับไปแล้วเปล่าคือไม่เอาแล้ว กลับมาค่ะเขายังห่วงความสัมพันธ์นี้อยู่บอกเลยนะแต่บางทีนะ ความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาห่างกันตอนเนี้ยบางทีเขาอาจจะคาดเดาความรู้สึกคุณไม่ได้ก็ได้ว่าตอนเนี้ยคุณคิดและรู้สึกอะไรอยู่ เขาอาจจะคิดแค่ว่าตอนเนี้ยเขาทำยังไงกับคุณก็ได้ยังไงคุณก็อยู่แต่มันไม่เสมอไปนะเพราะว่าจากที่วางเปิดไพ่เนี่ยมันเหมือนกับตอนเนี้ยคุณเริ่มไม่อยากไปต่อแล้วอะคุณเริ่มรู้สึกว่าเหมือนเราถึงทางตันของความรู้สึกที่ เราไม่ได้รู้สึกเพิ่มขึ้นกับเขาไปมากกว่านี้แล้วอะ มันจะเป็นการที่เราเริ่มจะเข้าสู่กระบวนการตัดสินใจ หรือกำลังทบทวนอะกำลังคิดแล้วอะว่าจะไปต่อหรือพอแค่เนี้ยแต่กวางดูจากความรู้สึกของคุณคือคนมันไม่ไหวอะเข้าใจคำว่าคนมันไปต่อไม่ไหวเปล่า แล้วมันจะเป็นการฝืนไปต่อแบบนี้เหรอมันก็จะย้อนแย้งกับความรู้สึกของคุณตอนนี้ไหมอะธาตุน้ำ ขอทิศทางความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะขอบทสรุปแบบทิศทางความสัมพันธ์นี้หน่อยว่ายังไง บทสรุปทิศทางนะ Emperor 1ดาบจะมีการตัดสินใจแน่นอน10ดาบโอ้โฮ เออ2ไม้เท้า ความสัมพันธ์นี้จะมีการตัดสินใจไปตามความรู้สึกตามอารมณ์ ของคุณแล้วก็อีกฝั่งคือต่างคนต่างรู้สึกยังไงตอนเนี้ยคือมันจะมีการตัดสินใจอะไรแบบนั้นเลยแต่กวางมองว่าฝั่งเขาอะจะกลับมานะแต่ฝั่งคนที่มันไม่ไหวอะมันอาจจะนิ่งเงียบ <chuckles> แล้วก็เยียวยาไหมอะอาจจะมีการติดต่อสื่อสารเชื่อมโยงความสัมพันธ์คือมันจะมีความพยายามเชื่อมโยงความสัมพันธ์กันแต่สุดท้ายแล้วอะ ทุกอย่างมันเป็นไปตามเวลามันอาจจะเป็นเรื่องของเวรกรรม ถ้าหมดเวรหมดกรรมจริงๆอะนะ มันก็จะเป็นต่างคนต่างหลุดพ้นนะคะก็ตอบได้แค่นี้เหมือนกัน ไปพิจารณาเอานะสำหรับใครที่เจอปัญหาแบบนี้ก็ สู้ๆค่ะ มาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะมีชาวเมษ มีชาวกรกฎ มีชาวกันมีชาวมีนมีชาวกุม มีชาวพฤษภนะคะมีชาวมังกร นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย